มาจ้า นี่เครื่องแกงพริกกระเทียมข่าตะไคร้ มาเด้อจ้า ตำเสร็จแล้วก็จะมาใส่นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะเฮ็ดเมนูเครื่องของในตู้เลยพี่น้อง อ่อม มาเฮ็ดอ่อม อ่อม อ่อมเนื้อที่เหลือลาบ เฮ็ดลาบมื้อนั้นล่ะพี่น้อง หัวหอมหย่อนลงไปเลยพี่น้อง อ่อมผ้าขี้ริ้ว อ่อมผ้าขี้ริ้ว กับเนื้อหน่อยหนึ่ง บ่มีเลือดดอกพี่น้อง จ้ะ อันผ้าขี้ริ้วลวกโดนบ่ได้ เหนียวเป็นหนังกะติกเลยพี่น้อง เอาแต่เนื้อสุกก็พอ อันนี้ก็ข่าตะไคร้แห้งพี่น้อง ของแห้ง เครื่องแกงก็ใส่เกลือไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่เป็นไง ก็เหลือแต่ผักเอาลงพี่น้อง ให้เดือดบุๆ จั่งค่อยเอาผักลงนะพี่น้องเนาะ มาจากปรุงเครื่องพี่น้อง ใส่แนว โอ้ย เท มาจากปรุงเครื่อง ผงนัวพี่น้อง ใส่น้อยหนึ่ง พอมีรสชาติ แล้วก็รสดีพี่น้อง คนอร์รสดี เป็นไงพี่น้อง ยั่ว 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 ซิมเบิ่งก่อน แซ่บไป เอาเค็มจักหน่อยจ้ะ ใส่เกลือจักหน่อยนี่พี่น้อง เกลือจักหน่อย มันบ่ทันได้เค็ม บ่ทันได้นัว ถ้าบ่นัวอีกก็จะใส่ปลาแดกอีกล่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกละปะนี่ ใบชะพลูพี่น้อง ใบชะพลู ใบอีเลิศ ต้นหอม ก็จะหวานผักอีเลิศแหละพี่น้อง ผักอีเลิศ ผักชะพลูน่ะก็จะหวานอันนี้ ซิมอีกก่อน ซิมหลายรอบ <laughs> น้ำปลาแดก นี่จ้ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อย พออ่องลอง อ่อมใส่น้ำปลาร้า ใส่ผ้าขี้ริ้ว เป็นไงพี่น้อง ห่วยๆ เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บนัวแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแฮง ใส่น้ำปลาแดกแล้วเข้าท่า โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 เป็นตาแซ่บพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแฮง พุ้นน่ะ เดือดอปออปออยู่ แซ่บคัก โอ้ ซิมอีกก่อน <laughs> ไปกินข้าว เด้อพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า มาจ้า นี่ อ่อมผ้าขี้ริ้ว อ่อมเนื้อพี่น้อง ใส่ใบอีเลิศ ใส่ใบชะพลูนะพี่น้อง เด้อจ้า มีแจ่วข้างเคียงพี่น้องเนี่ย แจ่วข้างเคียง <laughs> ผ้าขี้ริ้ว กับข้าวกระเปาะหนึ่งพี่น้อง นี่ล่ะ ผักเนี่ย ผักชีล้อมแม่นบ่เขาเอิ้น นี่ล่ะ มาจ้ะ แซ่บๆ ของมัก สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง พามากินข้าวค่ำคือเก่าพี่น้อง มาเด้อจ้า เพ็ญกินพามากินข้าว มื้อนี้ก็จะได้อ่อมผ้าขี้ริ้วพี่น้อง อ่อมผ้าขี้ริ้ว อ่อมเนื้อน้อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำเพ็ญกินเด้อ เพ็ญนี่เพ็ญกินก็นำเสนอด้วย <laughs> อ่อมใส่ใบอีเลิศพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว อ่อมใส่ใบอีเลิศ ก็มีพริกนี่ล่ะพี่น้อง คนพริก อันนี้ผักชีล้อม ผักอิหยัง ผักเคยเก็บกินอยู่พี่น้อง แต่บ่รู้ชื่อ หมู่ตัวมัน เนี่ย มากินพี่น้อง มากิน คือหยังผักชีน่ะ เพิ่นผักชีล้อมติฮะ มาเด้อ <laughs> เว้าหลาย 2 ทุ่มกว่าคือเก่าพี่น้อง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มคือเก่าล่ะ มาเด้อ กล้องที่จะตั้งจั่งใดก็ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บๆ หอมใบอีเลิศ ต่อพี่น้อง บ่เหนียวเด้อพี่น้อง ต้มกึดๆๆๆ มื้อนั้นก้อยสงสัยจั่งใดบ่คือเหนียว แซ่บแฮงพี่น้อง ยกสูงพี่น้อง สูงกว่า กินแบบนี้คิดเห็นบ้านนะพี่น้องเนาะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผักเหลียงก็ซ่างมันพี่น้อง เน่าเปื่อยหน่อยต้องไปพอแต่ยังว่าสิ มันแพงทุกอย่างพี่น้อง กินให้หมดพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วอันบ่ได้แช่แข็งพี่น้อง เลยมีรสชาติ รสชาติแซ่บ แบบบ้านๆ ถ้าแช่แข็งมาแล้วบ่มีรสชาติ ผักอันนี้นะพี่น้อง เห็นในถุง ต้นยาวเป็นวา เขาใส่ถุง แต่ขาว ยอดอวบ แบบนั้นบ่มักเลยพร้อม แพงพร้อมแบบจั่งนั้น เลยชี้หาต้นช่อแบบนี้ แบบช่อแบบนี้ โซโล่ โซโล่ แบบจั่งซี้ กำขายเลยพี่น้อง แบบว่าผักใส่ถุงนั่น คล้ายๆ กันล่ะ แต่น้อง แต่ต้นใหญ่ฝ่อ มักแต่ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง อยู่เมืองนอกมีกินหมดพี่น้อง ขอให้มีเงิน เฮ็ดงานมีเงิน มีงานมีเงิน ได้กินทุกอย่าง ถ้าบ่เฮ็ดงานก็จะลำบากแน่พี่น้อง หรือว่าอยู่ไกลๆ อยู่นอกเมือง หม่องเพิ่นกินอยู่ ขี่รถไปในเมือง ขี่รถ หรือว่าขี่รถไฟไปก็ได้ อยู่ใกล้ อยู่นี่ก็มี แล้วแต่ หลายพี่น้อง ร้านช็อปเอเชีย หลาย เรียกไปเลย จะไปทางใด บ่อึด ร้านใดถูก ร้านใดแพง เดินเบิ่งเลย เพิ่นจึงซื้อข้าวสารเป็นถุงปุ๋ยเลยพี่น้อง ซื้อมาทีเดียวเลย ลูกกับแฟนส่วนมากเขาบ่ค่อยกินข้าวดอก เอามาเพิ่นกินจะกิน อย่างเฮ็ดงานใช้กำลังต้องกินข้าวนะพี่น้อง ถ้าบ่กินข้าวก็บ่มีแฮง ข้าวสาร ซื้อแบบนี้พี่น้อง ข้าวใหม่ ถุงอัน ซื้อตั้งแต่ถุงละ 25 25 29 ตอนนี้ก็ 35 39 แล้วพี่น้อง ไล่ แต่ละปี แต่ละปี 39 แล้วตอนนี้ ข้าวบ่แม่นข้าวหักเด้อพี่น้อง แต่ข้าวหักแฮงถืกคัก ข้าวหัก ถุงปุ๋ยหนึ่งถืกถืก ข้าวหัก ข้าวของปีใด ถ้าข้าวของปีกายเนี่ยจะถืกพี่น้อง อันนี้พี่เพียนจริงก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องอ่อมบ่เหนียวเลยพี่น้องมื้อนั้นลาบสงสัยต้มน้อยเดียวต้มมันบ่โดนมั้งอันนี้ต้มโดนพี่น้องเลยอันออกกรอบๆนิ่มๆอยู่ เพื่อนกินก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะคะเป็นจริงขอลาไปก่อนจ้าขอบคุณจ้า